สัญญาณเตือนเมื่อความดันโลหิตเราสูง หลายๆคนนะคะ คงเคยได้ยินคำว่าโรคความดันโลหิตสูงกันมามากเลย แต่เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะเราเนี่ยเข้าข่ายเป็นหรือเปล่า หรือบางคนนะคะเป็นแล้วไม่รู้ตัววันนี้ลองมาสังเกตอาการดูนะคะว่ามีอาการแบบนี้อยู่ไหม 1ค่ะ มีอาการใจสั่นอยู่ดีๆ ก็ใจสั่น 2ค่ะ คลื่นไส้อาเจียน 3ค่ะ มีอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวเวียนหัวอยู่บ่อยๆ 4ค่ะ มีอาการปวดศีรษะปวดต้นคอปวดท้ายทอยรู้สึกอึงๆตึงๆอยู่ตลอดเวลา 5ค่ะ มีอาการตาพร่ามัวและรู้สึกปวดตา อาการที่6ค่ะที่โหเราคิดไม่ถึงเลยก็คือ รู้สึกว่ามีอาการมือเท้าชา อาการที่7ค่ะ มีอาการเหนื่อยง่ายและหอบนะคะ นี่คือทั้ง7อาการนะคะที่เอาไว้นะคะ เฝ้าระวังตัวเองและคนรอบข้างด้วยว่านะคะมีอาการเหมือนความดันโลหิตสูงหรือไม่ ถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะอย่านิ่งนอนใจค่ะ รีบไปโรงพยาบาล